ตอนนี้ในความเชื่อของเราเราเจอวิญญาณต่างชาติ
ค่ะ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์
ค่ะ
ที่เมื่อกี้พี่เจมส์บันทึกได้นี่คือเป็นวิญญาณ
คนจีนค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
ยุคสมัยประมาณไหนคะ
ปัจจุบันค่ะ
นางหมอดูลวงโลกบอกว่าเห็นผีคนจีนเพศหญิงแต่พอแขกรับเชิญถามว่ายุคไหน นางรีบบอกเลยว่ายุคนี้แหละ หากเกิดไปบอกว่ายุคอื่นเช่นยุคซ่งยุคถังยุคหมิงยุคชิงก็จะโกหกไม่เนียนเพราะในหัวไม่มีข้อมูลอะไรเลย หลอกพวกมันว่ายุคปัจจุบันนี่ล่ะพวก เอฟ ซี ควายทางบ้านก็ไม่ได้คิดมากด้วยมั่วไปก่อนเลยเพราะคอนเทนต์ในช่วงนี้นั้นนางได้เตรียมไว้กับผัวที่เป็นโปรดิวเซอร์รายการแล้ว นอนคุยกันตอนกลางคืนไว้แล้วว่าอย่าลืมใส่ผีต่างชาติเข้าไปในรายการนะนางหมอดูที่นอนกกผัวก็ถามว่าเวนนี่พูดอังกฤษไม่เก่งเอาผีประเทศไหนดีผัวก็คงบอกว่าก็คนจีนไงคนจีนมาเที่ยวไทย แล้วคนจีนก็ประทับใจ พอกลับไปเมืองจีนนางก็ตายแต่ด้วยความประทับใจในวัดจิตสุดท้ายคิดถึงวัดก็เลยลอยมาที่วัดในไทยนางเวนนี่ก็คงถามผัวกลับอีกว่าคนเขาจะเชื่อเหรอผัวหน้าแก่ก็คงตอบว่าเชื่อสิไม่เห็นคนกดไลค์ช่องเราเหรอนั่นล่ะไอ้พวกทำเงินให้ช่องเล่าเรื่องให้มันโลดโผนเข้าไว้สร้างดราม่าให้เหมือนหนังผีข้ามมิติคนดูชอบนางหมอดูก็คงคิดเห็นว่าผัวอยากส่งเสริมการท่องเที่ยวแม้แต่ผียังติดใจตายแล้วยังโดนดูดมาอยู่วัดไม่ไปเกิด เอาก็เอาโกหกเพื่อเงินถ้าบอกว่าไม่มีผีในวัดใครจะมาดูรายการกันเล่า
แต่งตัวปกติเลยคล้ายๆเรา
ใช่ค่ะ
มาได้ไงครับ
คือจิตสุดท้ายก่อนที่เขาจะตายเนี่ย เขาบอกว่าเขาอะอยากอยู่มามาอยู่เมืองไทย แล้วเขาก็นอนตายที่เมืองจีนของเขาแต่จิตสุดท้ายคือเขาอยากมาที่วัดแห่งนี้มาอยู่เมืองไทย
อยากมาวัดสุทัศน์
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆจำคำพูดอันแสนยืดยาวนี้ไว้นะนางได้บรรยายเป็นวรรคเป็นเวรว่าผีจีนตนนี้อยากมาวัดนางอธิบายได้เลยแค่หันหน้าไปทางผีแล้วก็หันหน้ามาตอบบอกที่มาที่ไปได้ละเอียดประหนึ่งว่าผีจีนตนนั้นเล่าให้ฟังทั้งคืนก็แน่ละสิผีตัวที่ว่าก็เป็นผีที่นางหมอดูนอนด้วยทุกคืนกอดจูบลูบคลำกันทุกคืนก็ต้องจำพล็อตเรื่องที่จะเล่าได้แน่นอนและเล่าได้ยาวมาก
คุยได้ไหมครับ
ถ้าตอบได้เรนจะตอบค่ะ
ไม่เป็นไรใบเตยอยู่นั่นเลยครับ เขาตายที่มณฑลไหนครับ
อะไรนานนานยวนยวนวะพี่
หนานหนิง
อยู่นาน
ยูนาน
นานนานอะไรนานนานก็ไม่รู้
นานนานจริง
นานกิง
หนานกิงหนานกิง
อ๋อนานกิงเหรอ
นานนานอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
หนานกิง
พี่รู้ใช่ไหมว่าเวลาผีคุยกับเรนจะคุยทีละพยางค์และสองพยางค์
นางโกหกทุกคำ ตอนแรกเล่าซะยืดยาวว่า ผีมาจากจีนได้ยังไง เล่าว่ามีความอยากมาไทย พอโดนถามชื่อมณฑล ตอบออกมาว่าหนาน จริงๆนางคงท่องชื่อมาแล้วล่ะ แต่นางลืม ก็เลยมั่วว่าหนานหนานอะไรสักอย่าง คืองี้นะ มึงก็หันไปถามผีอีกรอบสิ จะมาบ่นว่าผีพูดได้ทีละพยางค์เพื่ออะไร ก็ให้ผีพูดทีละพยางค์นั่นล่ะ แล้วมึงก็สั่งผีว่า พูดชื่อมณฑลพยางค์แรกก่อนนะ ผีก็อาจพูดว่าหูหนานหรือไหหนานหรือเหอหนาน แค่นี้ก็ตอบได้แล้ว แต่ด้วยความที่โกหกไง ผีก็ไม่มีอยู่จริง แต่รายการต้องใส่ซาวเสียงให้มันน่ากลัว เป็นการกำกับคนดูให้ตกใจและตะลึงที่หมอดูเห็นผี มึงคะ ซาวที่มึงใส่มานั้น ทำอะไรกูไม่ได้เลย เพราะกูก็ตัดต่อภาพและเสียงเป็น สาระคือ มึงโกหกสองครั้งโดยใช้หลักการอันเดียวคือ ผีพูดได้ทีละพยางค์หรือสองพยางค์ รอบแรก มึงเล่ายาวมาก รอบที่สองที่ถามหามณฑล มึงตอบไม่ได้ทั้งที่มณฑลเป็นชื่อสั้นๆ แค่นี้ก็ชี้แล้วว่ามึงโกหก มีแต่ควายที่ร้องสาธุ เห็นกันอยู่ว่าไม่รู้แม้แต่ชื่อมณฑล เพราะไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์จีนทาง Google ผัวก็ลืมเขียนโพยใส่กระดาษให้อ่านก่อนเข้าฉาก
แล้วเขาคุยภาษาอะไรคะ
ไม่รู้
เขาพูดภาษาผีกับเรนแต่เขาเพิ่งจะตายไม่กี่ปีเขาเลยพูดไม่ค่อยเก่ง
โกหกค่ะ ภาษาผีคืออะไร เหมือนภาษาหมาไหม อยู่เมืองจีน ก็ต้องพูดภาษาจีน ทำไมต้องมาลงเรียนภาษาผีอีก ทำยังกับต้องไปโรงเรียนหัดเขียนอ่านภาษาผี มึงไปฟัง The Ghost Radio บ้างนะ ผีไทยก็พูดไทย ผีฝรั่งก็พูดฝรั่ง ผีญี่ปุ่นก็พูดญี่ปุ่นที่นางหมอดูต้องเลี่ยงภาษาจีนมาเป็นภาษาผี เพราะนางพูดภาษาจีนไม่ได้ หากตอบว่าอ๋อผีตนนี้พูดจีนใส่ค่ะ ก็จะงานงอก เอางี้ละกัน โกหกไปเลยว่าคนตายไปแล้วจะพูดภาษาผี ไม่มีใครมาสืบต่อหรอกว่าภาษาผีเป็นยังไง แล้วก็ต้องโม้ต่อว่าผีที่ตายใหม่ๆจะพูดภาษาผีไม่เก่ง อีบ้าอีประสาทแทนที่ผีจะรู้ทุกภาษาเข้าใจทุกภาษา กลับกลายเป็นว่าผีพูดภาษาผีไม่เก่ง เอางี้นะมึงเปิดโรงเรียนสอนภาษาผีดีไหม ไปสอนที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์ ตอนโกหกก็ทำตาลอกแลก นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ดี เอส ไอ เขามีเครื่องจับเท็จนะจ๊ะ ตอนไปศาลหรือโดนรวบตึง อย่าลืมใช้ทักษะการโกหกนะ หลอกตำรวจไปเลยว่าห้องขังโรงพักนี้มีผีซิมบับเวผีอุรุกวัย แม้เขาจะตายที่ประเทศเขา แต่เขาติดใจสารวัตรรูปหล่อโรงพักนี้ พอตายไปเขาเลยมาเกาะกรงห้องขังทุกวัน หลักการนี้คงเอาไปใช้ได้กับคนตายทุกคนนะ ยกเว้นมึงโกหกทุกอย่าง
ทำไมเขาถึงประทับใจวัดสุทัศน์แห่งนี้ครับ
ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่วัดสวยประมาณนั้น เขาพูดแบบนี้ เขาเคยมากับไกด์ทัวร์ประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วประมาณนี้
อ้าว เล่ายาวเกินสองพยางค์นะจ๊ะ มึงอย่าลืมสิ ผีตัวนี้เพิ่งตาย ยังพูดไม่เก่ง มึงจะเล่าว่ามาเที่ยวกับคณะทัวร์สามสี่ครั้ง มึงลืมนับพยางค์หรือเปล่า แล้วเหตุผลที่บอกว่า มาอยู่วัดนี้หลังจากตายที่ประเทศเพราะวัดสวย เหตุผลบ้องตื้นมาก โกหกแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็เลยต้องเอาความคิดตัวเองมาตอบ ก็เลยต้องเล่นบทเป็นผีเอง แถมโกหกในเขตพุทธาวาส เขตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในวัดแห่งนี้ มึงแน่มากที่โกหกต่อหน้ารัชกาลที่แปด
รักเมืองไทย
อือฮึ
เขาต้องอยู่ที่นี่อีกนานไหมคะอาจารย์
คือจิตของเขาผูกพันอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็ไม่มีอะไรที่ต้อง ไม่ต้องอยู่ที่ประเทศเขาแล้วอะ
แล้วการเป็นวิญญาณแบบนี้ไม่ทรมานเหรอคะอาจารย์แทนที่เขาจะได้ไปเกิดหรืออะไร
จิตของเขาผูกพันที่นี่ เขาอยากมาที่นี่ ดังนั้น การที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ได้รับพลังบุญบารมีจากคนที่มาทำบุญที่นี่ด้วย เพราะเหมือนยังเป็นวิญญาณที่เป็นจิตอาสา
นั่นล่ะครับท่านผู้ชมและน้องไบร์ทวิญญาณจิตอาสา นางหมอดูเอาคำว่าจิตอาสามาผสมกับคำว่าวิญญาณ เรียกง่ายๆว่าผีจิตอาสา อุตส่าห์ตายที่จีน แต่ดันมาโผล่ที่วัดสุทัศน์ ไม่ยอมไปผุดไปเกิด แม้แต่แขกรับเชิญยังสงสัย ทำไมไม่ไปเกิดบนสวรรค์ที่มีความสุข อิ่มทิพย์แถมได้เจอเทวดาหล่อๆ มาอยู่ในวัดมีแต่พระมีแต่เณร ตกลงนางผีจีนตนนี้ อาสามาอยู่วัดเหรอ เลยมาลงเอยด้วยคำว่าผีจิตอาสา อีบ้า ประสาทมาก มั่วยิ่งกว่ากาข้อสอบแกดแพท อัตนัยปรนัยกาขอไข่ทุกข้อ ไอ้พวกคนดูก็บ้าพอกัน ดูแล้ววิจารณ์แบบกูยังพอจัดว่ามีสมอง ดูแล้วร้องไห้ร้องสาธุก็สมควรไปพบจิตแพทย์ ผีจิตอาสาคือขออาสามาอยู่วัด บางทีก็พูดได้สองพยางค์ บางทีก็พูดได้ยาวเหยียดเป็นน้ำไหล ทั้งทั้งที่นางหมอดูบอกเองว่า ผีจะพูดยาวไม่ได้จะพูดเป็นพยางค์สั้นๆ
คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วนั่น สำหรับผมเนี่ยมันสอดคล้องความเชื่อผมก็คือว่าจิตสุดท้ายสำคัญมาก
สำคัญค่ะ
แสดงว่าคนจริงมันจะต้องฝึกไม่ไม่ฝึกไม่ได้หรอกคนจะตาย เขาต้องฝึก แล้วเขาต้องแบบนึกถึงเมืองไทยตลอด
อือฮึ
โอ้ยผม นึกดูดิขนาด ต่างประเทศอ่ะ
อืม
เขายัง อยากฟังดวงจิต
แล้วแล้วเขาเสียที่ประเทศเขาด้วยนะพี่ แล้วจิตมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
ใช่ค่ะ จิตสุดท้าย
เรียนคุยกับใครครับ
คุยกับผีเปรตอยู่ว่า เขาจะยังไง
เขาว่าไงครับ
เขาอยากได้บุญมากกว่า เขาก็พร่ำเพ้อแต่เรื่องบุญแล้วก็พูดแต่เรื่องบาปของตัวเอง ตลกดีเนาะทำไมถึงมาเล่าเรื่องความชั่วของตัวเองให้ฟังด้วยเนาะ
ทำทำอะไรผิด
เขาช่วยยังไงครับ
เหมือนแบบ มั่วสีกา แล้วก็ เสพเมถุน
เอาอีกแล้ว มาใส่ร้ายพระในวัดอีกแล้ว บอกว่าพระเป็นเปรต เพื่อให้พิธีกรชื่อป่วยได้ชงเข้าหัวข้อ ภิกขุเปรต คือพวกมันไป Google ชนิดของเปรตมาอ่าน แล้วก็คิดว่าไหนๆมาวัดในความดูแลของในหลวงแล้ว เอาเรื่องผีเปรตที่เป็นพระมาเล่นดีกว่า มันจะได้ดูเหมือนว่า ช่องเรามีภูมิความรู้ไปทำรายการที่โรงเรียน เราก็จะทำเรื่องเปรตที่เป็นครู ไปทำรายการที่วัด เราก็จะทำเรื่องเปรตที่เป็นพระ นี่คงเป็นความคิดในที่ประชุมของแก๊งนี้ ดังนั้นหลังจากโกหกเรื่องผีจีนเสร็จ ก็เลยต้องไปเรื่องเปรตพระสงฆ์ ในการดูรายการพวกนี้ เพื่อนเพื่อนพสกนิกรทั้งหลาย ต้องรู้เท่าทันการดำเนินรายการและสคริปต์ของพิธีกรว่าเขาตั้งหัวข้อคอนเทนต์อะไรไว้บ้าง นางหมอดูจึงมีหน้าที่โกหก ส่วนพิธีกรชื่อป่วยและเจ๊ง มีหน้าที่คุมสคริปต์และยิงคำถาม เอาล่ะ คลิปนี้มานำเสนอคำว่า วิญญาณจิตอาสาหรือผีจิตอาสา อยากให้คนเห็นผีจริงๆ หรืออุ๋งอิงสิทธิ์เฮ่งเจียไปวัดสุทัศน์ แล้วไปยืนยันว่ามีผีสาวจีนจริงๆ คุณมดดำควรทำรายการพิสูจน์เลย ว่าแต่ละที่ที่นางหมอดูลวงโลกไปโกหกไว้ คนเห็นผีท่านอื่นๆเขาเห็นกับนางไหม ไหนๆก็บอกว่าจิตอาสา ก็คงยังไม่ไปไหนหรอก เจอกันตอนหน้านะพสกนิกร คลิปนี้แค่นี้นะเดี๋ยวจะยาวไป สวัสดี